สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวทีม ยู ไอ Smart Pro แบบบ้านๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาดูว่าเกมใน พี เอส พี กับ PS1 นะครับ มีเกมอะไรที่มันเด่นๆมากนะครับพี่ๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีเกมอะไรมาบ้างนะครับ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปลงเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายซูมกล้องนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่องเล่น Emulator นะครับผม ที่สามารถเล่นเกมเก่าๆได้นะครับผม เนี่ยครับผม ตัวนี้เล่นได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า เครื่องเกมนะครับ อ่า โดยประมาณนะครับ พวกอัตลงอาตาลินะครับผม ประมาณนี้นะพี่ๆ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหม ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ Nintendo ดี เอส ก็เล่นได้นะครับพี่ ของเกม เอ่อ ของตระกูลเกม Nintendo นะครับ เล่นได้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นเกมสองจอ จอพับอะพี่ จอฝาฝาพับอะ ที่เป็นเครื่องเล่นพกพาแบบฝาพับนะครับผม นี่เป็น พี เอส พี แล้วก็นี่เป็น พี วัน นะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวผมจะสอน น่าจะเอ่อหาเดี๋ยวผมไปศึกษาวิธีการลงเกมเพิ่มเติมก่อนนะครับ เผื่อเราอยากเล่นเกมที่แบบว่าเราชอบแต่ว่าเขาไม่ได้ลงมาให้นะครับ เกมไม่มีนะ ก็เดี๋ยวผมจะหาวิธี เดี๋ยวผมขอไปศึกษาวิธีการการลงเกมเพิ่มเติมก่อนนะครับพี่ๆ <coughs> ครับ มาต่อ เอา เอานี้ก่อนดีกว่า เอา พี วัน ก่อนดีกว่านะครับ เกม พี วัน ที่มันเด่นๆใช่ไหมครับ อืม อ่า นี่เลยครับผม อย่างแรกเลยคือ Metal Slug นะครับ อ่ะ ไป ไปเล่นพร้อมกันนะครับ ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะพี่ เดี๋ยวผมจะลงแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่แบบว่าดูน่าเบื่อก็รบกวนกรอเอานะครับพี่นะ ไปเร่งความเร็วเอา แล้วก็หรือว่ากรอข้ามเอาก็ได้นะครับ แต่ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่รับชมจนจบนะครับ <laughs> ผมเพิ่งหัดทำคลิปนะครับ พี่ติชมกันได้นะ นะครับ ผมพูดอะไรติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ ขออนุญาตศึกษานะครับผม ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับพี่นะครับ มีอะไรให้ติชมผมติชมได้นะพี่ ผมค่อยๆหัดอุปกรณ์อุปกรณ์ในการลงกันอัดคงอัดคลิปนี่อาจจะแบบไม่ได้หวือหวาอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ต้องเข้ายังไง อ๋อ นี่เข้าแล้ว โอเค เย็ด โอ้ เสียงดังฟังชัดดีมากนะพี่พี่มาโค อีลิ เอ่อ อะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจชื่ออะไร แต่ถ้าเป็นเป็นผู้หญิง นี่ก็ผู้หญิง อ่า ผู้หญิงคนนี้แล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ละ ภาคเนี้ยผม สมัยผมยังไม่ขึ้นมัธยมนะครับ แล้วก็ผมปั่นจักรยานไปเล่นกับพี่ชายที่ตลาดที่ห่างจากตัวตัวหมู่บ้านผมประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ ทุกๆเสาร์อาทิตย์ผมจะไปเล่น เก็บตังค์ไปเล่นกับพี่ทุกๆเสาร์อาทิตย์ ประมาณ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงครับผม ชั่วโมงสิบบาทส่วนสมัยนั้นนะ ประมาณนี้ ผมใน พี วัน ผมเล่นไม่กี่เกมนี่ส่วนมากผมจะเล่นในเกมบอย อืม ถ้าเล่นไปพูดไปผมจะไม่ค่อยถนัดนะ แยกสมองไม่ทัน <laughs> ขออภัยพี่ๆด้วยนะ นะครับ แต่เสียงดังฟังชัดมากเลยนะ ผมบอกให้ เครื่องนี้ผมได้มา สองพัน ปลายๆนะครับ เพราะตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะพี่ๆ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ผมเกมจะเยอะกว่า แต่เกมหลักๆอ่ะ เขาส่วนมากเขามีมาให้ครบเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ไม่ต้องไปลงเพิ่มนะครับ จะขึ้นไปหาตรงนี้ยังไง น่าจะให้ปืนไม่ได้หรอ อ่า มาแล้ว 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 ยิง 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 เร็ว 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 เรียบร้อย นี่เป็นไปได้ไงเรายังไม่ตายเลยเนี่ย เดี๋ยวขอข้างเรียบร้อยผ่าน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม Metal Slug ภาค PS1 นะครับ ไป เดี๋ยวผม มันจะมีวิธีออกอยู่นะครับ นี่กดปุ่มนี้ครับผมเมนู นะครับ เราก็เซฟได้ ผมจะเซฟเลย นี่ไหมครับ ผมเล่นค้างไว้ด่านนี้นะครับ แต่ผมจะเซฟทับไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราจะกลับเล่นต่อ แล้วก็กด container เขาเรียกอะไร continue ใช่ไหม <laughs> ผมอ่าน container <laughs> ขออภัยนะครับ ภาษาอังกฤษปูปูปลาปลานะพี่ๆนะ อ่า ถ้าเราถ้าสมมติพี่จะไปเล่นต่อพี่ก็กด continue นะครับผม แต่ถ้าไม่เล่นออกมาที่อันล่างนะครับผม exit game นะครับ แล้วกด A ไปได้เลยนะครับ มันจะกลับไปหน้าเมนูนะครับพี่ๆ นี่นะครับ อ่า เมกาแมนมีหลายภาคมากเลยนะพี่ นี่ดูดิ นี่แค่สาวกเมกาแมนนะ เนี่ยครับผม เมกาแมนเพียบเลยนะ จริงๆ อันนี้เป็นเกมรถถังเหรอ โจโจ้ก็มีนะครับผม โจโจ้ล่าข้ามอ่า ล่าข้ามศตวรรษใช่ไหม ถ้าเป็นชื่อ <coughs> อ่า นี่ นี่คืออีกหนึ่งเกมที่ ผมชอบมากที่สุดนะครับผม ผมยกให้เป็นที่หนึ่งสำหรับผมเลยนะ เป็นเกม เอ่อ Harvest Moon นะครับ ผมยกให้เป็นที่หนึ่ง เฮ้ย ทำไมแสงมันฟุ้งจัง ผมยกให้เป็นที่หนึ่งสำหรับผมเลยนะ คือเกมปลูกผักนะครับ ผมชอบเกมสไตล์นี้ อาร์ พี จี เอาชีวิตรอดอะไรพวกนี้ที่แบบ ที่แบบเล่นคนเดียวได้สนุกสนุกนะครับผม อ่า New Game โอเค นะพี่ๆนะ อันนี้ผมแน่ใจผมเซฟไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตโหลด อ่า ใช่ ผมเซฟไว้ นะครับ อย่างลื่นอ่ะพี่ๆดูดิ ดูดิ อย่างลื่นอ่ะ ลื่นแบบลื่นเลยอ่ะ ดูดิ ภาคนี้เป็นเป็นภาคที่เล่นง่ายสุดแล้วก็ แล้วก็เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นภาคที่แบบดังที่สุดแล้วของ Harvest Moon นะ เท่าที่ผมทราบมานะครับผม ผมโตมากับภาคนี้แหละ อ่ะดูดูเล้ากงเล้าไก่ลองเข้าไปปึ๊บ กด X จำไม่ได้ละ ดูดิโหลดร้านโหลดพงโหลดแพดแป๊บเดียวนะครับเห็นไหม โหลดฉากไม่นานเลย กำลังจะบอกว่าไม่นานเลย <laughs> เจอฉากเมื่อกี้ไปมืด สลับไปนิดนึงนะครับ บ่อน้ำพุร้อนที่เรารักนะครับแน่แม่สาวน้อย คุยกดไหนกด X อ่ะ อ๋อใช่ ตอนตอนที่ผมเล่นผมชอบจีบนี่นี่แม่สาวปุ๊บป๊อปปุริแม่สาวเลี้ยงไก่นะครับเนี่ยผมสับสนกับปุ่มปุ่มการเดินขึ้นเดินลงมากนะ นะครับ อ่ะก็คือว่าเวลาเรากดลงมันจะออกมาทางเนี้ยมันจะออกเฉียงเฉียงไปทางขวาไอ้ทางซ้ายนะกดออกกดปุ่มขวามันถึงจะเดินไปทางขวา เห็นไหมเนี่ยปุ่มขวามันจะเดินไปทางขวานะครับประมาณนี้ปุ่มซ้ายมันจะขึ้นบน นะกดขึ้นบนมันจะออกไปทางขวาขวาบน <laughs> เนี่ยมันมันเฉียงไงมันเป็นมุมมองภาพทางเฉียงเฉียงไงมันก็เลยนี่หน่อยแต่ในภาคเกมบอยครับผมแบ็คเอ่อ Friend of Mineral Town ครับผมเขาก็เหมือนรีเมคมาจากภาคนี้แหละแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องนิดหน่อยแต่คือมันมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วก็เนื้อเรื่อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เพิ่มเติมมาเยอะเหมือนกันนะในภาคเกมบอยนะครับ พี่ๆท่านใดที่เป็นแฟนนี่ก็น่าจะรู้ดีนะ แต่ถ้าถามความสนุกอะผมว่าภาคเกมบอยสนุกกว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเยอะแล้วก็ มันปุ่มมันไม่ปุ่มมันไม่เพี้ยนเหมือนอันนี้เนาะเข้าใจป่ะครับแต่เกมใช้อนาล็อกไม่ได้นี่นะ นะครับ เนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยมันมันเล่นมันไม่งงเหมือนอันนี้แต่ใครเล่นบ่อยๆก็จะหายงงนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เพิ่งจะมาเล่นให้พี่ๆดูนี่แหละ บ้าน <laughs> ก็จะเข้าบ้านได้หมดเวลาแล้ว นะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่ง ขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บนึงนะครับ มาละ นี่ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆนะ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่น้องหมารับมาละ เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกันเรา โอเค อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่สำหรับเป็นปลูกผักนะครับผม พี่ๆท่านใดชอบก็เม้นคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมเซฟไว้เหมือนเดิมเดี๋ยววันไหนผมว่างๆผมมาเล่น โอเค ถ้าออกเหมือนเดิมครับผม exit game ครับ Harvest Moon ไปละ เดี๋ยวผมหาเกมที่ผมพอจะเล่นได้ก่อนนะครับผม Gran Turismo นี่ผมก็เล่นได้นะ อ่านี่ก็เกมดังอยู่นะเกมรถแข่งนะครับ เสียงดนตรีมันให้ให้ความคลาสสิกมากเลยให้ความรู้สึกเหมือนสมัยก่อนเลยเอา easy ก่อนแล้วกัน นิสสันเอาฮอนด้ามาด้ามิซูแล้วกันผมชอบมิซู จี ที โอ ไม่เอา Eclipse ไม่เอา มิราจมิราจก็ไม่เอาดิ จี ที โอ อ่ะ จี ที โอ ก็ได้ จี ที โอ Twin Turbo ด้วย Standard Auto โอเคได้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมขอสักประมาณห้าเกมแล้วกันเนาะเดี๋ยวเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับพี่ๆพูดไม่เก่งต้องขออภัยนะครับน้ำเสียงผมน่าจะประมาณนี้แหละถ้าไปมากกว่านี้มันจะดูไม่เป็นตัวเองไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันผมไม่แน่ใจว่าต้องตั้งค่าใช้อนาล็อกยังไงนะครับ อืม แรงอยู่นะดูดิโคตรลื่นอ่ะ อีกเกมนึงที่ผมอยากเล่นนะก็คือไอ้นี่พี่อ่า Red and Go อ่ะ เกมทามิยารถทามิยารถแดดอ่ะสมัยก่อนเราเรียกรถแดดอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย นะครับผมเกมอ่าทามิยาเขาเรียกรถรถแดดปะ บ้านผมเรียกรถแดดอ่ะรถรางอ่ะสมัยก่อนเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ลงมาให้นะครับผม Red and Go ถ้าลงมาให้แจ๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีลงมาเล่นนะ เอามาเล่นให้พี่ๆดู มันเสียอย่างอ่ะเกมเกมนั้นมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไงครับพี่น้อง เออเกมทามิยามันเป็นภาษาญี่ปุ่น ต้องอาศัยจำเอาผมไม่เก่งเลยขนาดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยจะเป็นเลย รอบสองรอบสองรอบสอง เตรียมนะครับเตรียมเตรียมเตรียม เบรกทีสะบัดสะบัดอย่างเดียวเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วโค้งหนึ่งโค้งหนึ่ง โค้งหนึ่ง ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่ ที่เท่าไหร่ ให้ทันให้ไวให้ไว โอ้โหผ่านแล้วโอเคประมาณนี้ละกันพี่ๆนะ ไปออก นะครับเซฟก่อนโอเค ออกนะครับ มันมีระบบค้นหาเกมด้วยนะพี่อ่านี่ครับผมกดปุ่มนี้ปุ่มเมนูนะครับปุ่มมันจะเป็นคำว่าเมนูตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเล็กๆเนี่ยนี่ปุ่มนี้ กดเข้าไปนะครับแล้วไปหาไปที่คำว่า search นะครับ อย่างผมจะดูคำว่า let and go ผมก็พิมพ์คำว่า let ละกันมีไหมเอ่ย let ไม่มีอ่ะผมเสียดายมากเลย อันนี้กัน let legend ไม่ใช่ เอาประมาณว่าพี่ๆเห็นว่ามีเกมอะไรก็ลองดูนะครับผมเกมผมไม่รู้จักก็ต้องขออภัยนะพี่ๆอ่าเนี่ยดราก้อนบอลนะครับผมใครสาวกดราก้อนบอลนะครับมีหมดเลยดราก้อนบอล ไดโนคีซิสภาคสองก็มีนะครับภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งก็มีขออภัยครับ มันตีขึ้น อืมอันนี้อะไร Capcom อ่า Buddy Roll ก็มีนี่เกมดังอีกเกมหนึ่งนะครับไป เดี๋ยวผมเล่นให้ดู นะครับอันนี้ขอเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะพี่เนาะรู้สึกว่าจะนานแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเมมผมเต็มนะครับใช้โทรศัพท์อัด นะครับพี่ๆค่อยๆเริ่มต้นกันไปเนาะอาจจะทุลักทุเลหน่อย <laughs> ค่อยๆพัฒนากันไป ติชมได้นะพี่ๆเหมือนเปรียบเสมือนครูผมเลยนะผม อยากจะเป็นยูทูบเบอร์แต่เป็นสายรีวิวมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าเครื่องเกมไว้ให้นะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจไปกดดูในตะกร้าเอาก็ได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ไปเลือกดูเผื่อสนใจนะครับ ในร้านเขาไม่ได้มีแค่เครื่องนี้นะครับผมมีหลายเครื่องเลยนะครับร้าน Gadget Door นะครับ อ่านี่มานี่อันนี้คือบัดดี้โลบัดดี้โล นะครับดูภาพยังไง อ่านี่ดูดูภาพเดี๋ยวอันนี้คือคอมมันเล่นกันนะครับ ประมาณนี้นะพี่ๆนะ โอเคผมคงไม่ได้เล่นให้ดูแล้วกันบัดดี้โลผมก็เล่นไม่ไม่ค่อยเก่งแต่ผมรู้จักก็โตมาเกมเกมนี้เหมือนกันแหละแต่เล่นทีไรก็แพ้เขาทุกทีอะนะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงออกไปไปไปปิดคลิปหน้าหน้าปกดีกว่าไปโฆษณาสินค้าหน่อยอ่านะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ในใต้ลิงก์แคปชั่นนะครับใช่ไหมเขาเรียกลิงก์ลิงก์แคปชั่นไหมครับผมนะ ตัวนี้หน้าจอ สี่จุดเก้าหก นิ้วนะครับนี่ สี่จุดเก้าหก นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นสองอนาล็อกนะครับเป็นระบบสเตอริโอใช่ปะ stereo speaker นะครับผมลำโพงซ้ายขวาตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็นลำโพงซ้ายขวา นะครับแล้วมีอะไรอีกเอ่ยมีอะไรอีกเอ่ย อ่านี่ด้านหลังกล้องนะครับ อันนี้ผมเนี่ยผมติดฟิล์มแล้วผมซื้อฟิล์มมาติดเองห้าสิบกว่าบาทหรือไงนี่แหละผมจำไม่ได้ สั่งมาจากจีนรอนานมาก นะครับอ่ะเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมในเครื่องในกล่องเขาไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับทางร้านทางร้านแถมแถมมาให้ผมแค่เอ่อนี่นะครับผมกระเป๋านะครับแล้วก็ที่ชาร์จเขามีมาให้อยู่แล้วที่ชาร์จของเครื่องนะครับ เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ทิ้งไว้ให้พี่ๆนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเครื่องนี้แล้วกัน รีวิวเครื่องนี้แล้วกันนี่เครื่องนี้นะครับอ่าเครื่องนี้จะเป็นราคาประหยัดนะครับไม่เกินห้าร้อยบาทนะพี่ๆเล่นได้ถึง Game Boy Advance เลยนะแล้วก็ พี ซี Engine นะครับ มีเกมดังๆเยอะนะครับใครสาวกโปเกมอนนะผมบอกเลยมีเกือบทุกภาคตั้งแต่เกมบอยเอ่อเกมบอยธรรมดาที่เป็นขาวดำนะครับแล้วก็ Game Boy Color แล้วก็ Game Boy Advance นะครับแต่ว่าบอกก่อนแต่ว่าแต่ว่าเกมบอยธรรมดากับ Game Boy Color จะเป็นภาคญี่ปุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่ภาคญี่ปุ่นภาคภาษาจีนนะครับคล้ายๆภาคญี่ปุ่นนะแหละพี่ๆเราเราไม่ได้ซีเรียส แบบนั้นอยู่แล้ว ที่เป็นภาษาอังกฤษจะเป็นภาคของภาคเกมบอยนะครับภาค Game Boy Advance ที่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาไม่ทำภาคภาษาอังกฤษให้หมดไปเลยนะอาจจะเพราะว่าเครื่องนี้มันผลิตที่จีนเนาะเขาก็เลยทำ ROM จีนมา แล้วก็แบบส่งขายทั่วโลกเขาก็ลืมนึกเนาะว่าเออเขาจะมาขายประเทศไทยด้วย นะพี่ๆนะมี หกพัน กว่าเกมเลยนะเครื่องนี้มี หกพัน กว่าเกมในเครื่องนะครับผมเล่นได้เจ็ดเครื่องเกมเป็นระบบชาร์จแบตต่อออกทีวีได้นะนี่ ต่อออกทีวีได้อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอามารีวิวเครื่องนี้แล้วกัน นะครับพี่ๆโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับที่รับชมบ๊ายบายบ๊ายบาย